การอัปเกรดขั้นสูงสุดหรือการปลดล็อกช่องอุปกรณ์สวมใส่ทำให้เราสามารถใส่ได้ถึง สี่ ช่อง เราจะทำยังไง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ แน่นอนว่าการที่เราจะดึงศักยภาพของตัวละครมาให้สูง ส่วนหนึ่งก็จะมาจากการสวมใส่อุปกรณ์ แต่อุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้เราจะสามารถใส่ได้อยู่ สาม ช่องด้วยกันนะครับ จะมีช่องอาวุธ ช่องป้องกัน แล้วก็ช่องเครื่องประดับ เครื่องประดับเราจะสามารถหาได้จากด่านฝันร้าย นั่นก็คือพื้นฐาน แต่ช่องอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถเพิ่มจำนวนได้อีก สอง ช่อง จะเป็นช่องโจมตี สอง ช่อง ช่องป้องกัน สอง ช่อง วิธีการปลดล็อกช่องนะครับ เราก็เลือกเมนูการพัฒนาแล้วก็อัปเกรดขั้นสูงสุด จากนั้นนะครับเราก็ดูหัวข้อสุดท้ายตรงนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนตัวเราก็แค่กดคลิกเอาตัวละครออก เอาตัวละครเข้า แล้วก็ให้ไปหาตัวละครพื้นฐาน หก ดาว เมื่อเราใส่ตัวละคร หก ดาวไปปุ๊บ ก็จะสามารถปลดล็อกช่องได้แบบนี้นะครับ แต่ช่องเนี่ยเราต้องทำการเลือกนะ จะเลือกได้แค่ หนึ่ง ช่องเท่านั้น หรือก็คือตัวละคร หก ดาว หนึ่ง ตัวจะปลดได้ หนึ่ง ช่อง แต่เราสามารถหาวัตถุดิบแทนในการปลดล็อกได้นะครับ ก็จะเป็นเลอาน้องตัวนี้นั่นเอง วัตถุดิบอัปเกรดอัศวินขั้นสูงสุดเขาจะมีได้รับจากแพ็กเกจต่างๆ ที่เด้งขึ้นมาเวลาเราเติมนะครับ ก็จะได้รับมาหลายตัวเลย หรือเราจะเล่นในส่วนของกิจกรรม อย่างกิจกรรมท้าทาย สงครามชิงปราสาท แค่เราทำคะแนน หนึ่งแสนก็จะได้รับแล้ว โดยแน่นอนนะครับ เขาจะมีทุกวัน หรือก็คือเราจะได้จากตรงเนี้ยเจ็ดตัวด้วยกันนะ เราก็จะสามารถไปเลือก mix ในการปลดล็อกได้ถึง เจ็ด ช่อง ในกรณีที่เราไม่ได้เติมเลย หรือเพียงแค่เราเช็คอินถึงวันที่ สาม เราก็จะได้รับมาแล้ว หนึ่ง ตัวแบบง่ายๆ แรกๆน้องเขาจะหายากหน่อย แต่หลังๆยังไงเราก็ต้องใช้ตัวละครเพื่ออัปเกรดปลดล็อกดาวอยู่แล้ว ซึ่งด้วยความที่ว่าเขาต้องใช้ตัวละคร หก ดาวในการปลดล็อกช่องอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ตัวละครสีเขียวจะไม่สามารถอัปเกรดขึ้นสู่ หก ดาวได้ เขาจะตันอยู่ที่ ห้า ดาวเนี่ย พวกตัวละครสีเขียวพวกนี้ต้องเป็นตัวละครระดับหายากขึ้นไป ถึงจะสามารถอัปเกรดขึ้นสู่ หก ดาวได้ นอกจากเราจะทำการผสมเอา ฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าการหาตัวละครระดับหายากอาจจะต้องไปเปิดสุ่มกาชาหรือไปผสมมา แนะนำทริคเล็กๆน้อยๆละกันในการขึ้นสู่ หก ดาว ถ้าจะเอาแบบช่วงแรกง่ายหน่อย ให้เราดูว่าเราลง dungeon พัฒนา อันไหนไปได้ไกล เราก็ลงอันนั้นไปก่อน เพราะยิ่งเราสามารถเคลียร์ครั้งแรกได้อะเราก็จะได้วัตถุดิบระดับสูงในการอัปเกรดวิวัฒนาการนะครับ อันนี้ถ้าจะขึ้น หก ดาวแบบง่ายๆ ก็ต้องดูที่หินวิวัฒนาการของเรานะครับ ว่าอันไหนไม่ค่อยได้ใช้ เราก็ขึ้นตัวนั้น เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีความสำคัญในการเลื่อนขึ้น หก ดาวค่อนข้างเยอะนะครับ จะใช้เยอะ อันนี้ผมป้องกันเหลือไม่เชิงว่าเหลือแหละ ตัวละครป้องกันยังไม่ได้ใช้ เพราะว่าณปัจจุบันจะใช้แค่อีวาน ฉะนั้นก็มาอัปเกรดตัวละครพวกนี้ก่อน ในกรณีที่เราเป็นสายประหยัดเราสามารถใช้ตัวละครสีเขียวบวกห้าแล้วทำการผสมก็ได้ เพราะเราจะไม่ทำการเลื่อนขั้นด้วยหินธาตุ อันนี้มันจะเปลืองแบบมากๆ แนะนำให้ไปใช้พวกตัวละครระดับตำนานหรือตัวละครที่เราจะเลื่อนขั้นหกดาวอยู่แล้ว เราเพียงแค่ไปทำการผสมก็พอนะครับ การผสมยังได้ลุ้นอัศวินระดับตำนานอย่างที่เกริ่นไปด้วย เพราะเขาจะการันตีหกดาวให้เลย แค่ต้องใช้วัตถุดิบมากขึ้นหน่อย ที่เหลือก็เป็นลุ้นตัวละครระดับตำนานเอา ถ้าเราได้มาเราก็ค่อยเล่น แต่ถ้าไม่ได้ได้เป็นสีม่วง เราก็เอาไปเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดขั้นสูงสุดก็ลองผสมดูแบบนี้นะครับ ชิง แล้วก็กดเปิดเข้าไป อ่ะหกดาวนะครับ เป็นเอเรียลแน่นอนว่าสีม่วงเราไม่ต้องการ โอเค ผมก็ไปเก็บเลเวลมาให้ถึง สามสิบ นะครับ ยี่สิบ บีก็เอาจังหวะนี้ จากนั้นเนี่ยก็มาทำการเลือกช่องในการปลดล็อก คือเราสามารถเลือกความสำคัญของช่องก่อนได้ ว่าเราจะเน้นช่องไหน อยากได้ไปช่องอาวุธ หรือว่าอยากได้ช่องเครื่องป้องกัน เลือกได้เลยนะครับ แน่นอนถ้าเราอยากจะปลดสองช่อง เราก็ต้องใช้ สอง ตัว หรือมีเลอาสองตัวก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้ว่าจะปลดตัวไหนก่อน แนะนำให้ปลดตัวละครลง raid อย่างเช่นถ้าเรามีปาสคาลเราอยากจะไปลง raid ไฮด้าเราก็ไปปลดตัวนั้น หรือถ้าเราอยากจะลง raid วัวให้มีชั้นที่สูงมากขึ้น เราก็มาปลดเอสปาดานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่คุ้ม ช่วงแรกไม่ค่อยเชียร์ให้ไปเล่น arena เท่าไหร่ เพราะยังไงเราก็จะสู้พวกคนเติมยากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะลุยด่านไปได้ไกลเนี่ยแทโอก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างมีบทบาท ยิ่งถ้าเราทำ C สูงได้ ซี สอง ก็โหดแล้ว ซี หก นี่บอกเลยว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ของดีเลย หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือให้เราปลดตามกิจกรรม อย่างเช่นตอนนี้เขาจะมีกิจกรรมของสองตัว มีพยัคฆ์เมคากับมีโฮ อันนี้เราต้องมีตัวละครก่อน แต่มีโฮข้อดีเลยก็คือเราจะได้เป็นตัวละครฟรีในกิจกรรมนะครับ เราสามารถแลกได้ เขาจะให้เราอัปเกรดขั้นสูงสุดสองครั้งนะครับ เราก็จะได้รับตั๋วมา ถ้าเราทำหกดาวบวกห้าได้สองตั๋ว อัปเกรดสูงสุดได้สามตั๋ว สูงสุดสองครั้งได้อีกห้าตั๋วก็จะเป็นสิบตั๋วพอดี ส่วนถ้าข้ามขีดจำกัดต้องได้ตัวละครของเขาซ้ำซึ่งมันจะยากไป เงื่อนไขเหมือนกันเลยครับ พยัคฆ์เมคา อัปเกรดขั้นสูงสุดสองครั้งได้รับตั๋ว แน่นอนว่าปลดได้ตั๋ว แต่ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ตั๋วรอไปปลดวันหลังๆก็ได้ ซึ่งวันแรกๆเนี่ยการที่เราไปด่านได้ไกลกว่า หรือตี raid ชั้นที่สูงมากขึ้นก็จะดีมากกว่า ส่วนตัวเชียร์ไปแบบนั้นนะครับ แต่ผมจะลองเปิดอีกสักสิบที ถ้าแทโอออกผมก็จะปลดล็อกอุปกรณ์ที่สอง แต่ถ้าไม่ออกผมก็จะปลดเอสปาดาผ่านด่านช้าหน่อย แต่ไปฟาร์ม raid ก่อนเอาอุปกรณ์ก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับ ไปลุยขอสิบที แทโอออกสักสามตัว บิสกิตอีกหนึ่งตัว ยิ้มเลยนะครับ แบบในกลุ่มชุบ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 เอ้ย ไม่ได้ลุ้นอยู่ดีปึ๊บจิ้น แล้วก็ตัวนี้ครับโนโฮโนโฮดีอยู่นะครับ เรียบร้อย แต่ส่วนตัวผมก็จะปลดแทโออยู่ดีนะครับ จัดไปถึงไม่ได้ก็ตาม แล้วก็ไปใส่อุปกรณ์คิก่อน แล้วมาใส่เซตคิแบบ full ถึงแม้ว่าจะเป็น ห้า ดาวก็ตาม เห็นไหมครับ status ก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง หรือเราจะไปใส่พลังโจมตีล้วน สี่ อันก็ได้นะครับ ค่อนข้างเดือดเลย แต่พยายามหาออฟอุปกรณ์คิแล้วก็มีอัตรา critical ด้วย ก็จะช่วยได้เยอะเลย จะเล่นได้ง่ายขึ้น ยังไงสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำวิธีการปลดล็อกช่องอุปกรณ์ประมาณนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ของจริง